อืม โอ้ นะครับ ขอบคุณพระเสา พระเสายังช่วยอยู่ ในทางดูนะครับอืมนี่บัว บัวบัว
ทุ่มไปทางนู้นทุ่มไปทางนู้น
บัวบัวทุ่มบัวทุ่ม
ทุ่มไปทางนู้นทุ่มไปทางนู้นทุ่มไปทางนู้น
ชึบเออ
เออ เออไปยิงไอ้ยิงไอ้อุ่นยิงไอ้อุ่นไอ้อุ่น
ลูกหลุดมาที่หน้าประตูแป๊บไงฮะ เติมเต็ม เติมเต็มเติมเต็ม แล้วมีจังหวะซับไกโอ้โหอัดเข้าไป เอาลูกกระชอกขึ้นมาโอ้โหลูกนี้
แฮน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 
วิ่งไม่ เออ
เชียร์พี่เชียร์เชียร์เชียร์
แล้วก็คืนแล้วลูกนี้
สกัดไหม
เออ นักฟุตบอลหญิงของหนองบัวนี่ใช้ได้ แข็งแรง
เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ว่องไว โอ้
ประตูเหนียวมากเลย เฮ้ยเชียร์น้องหน่อยเชียร์น้องหน่อย โอ้ ชิงชิงชิง ชิง ไปยาวๆเออไปที่นั่งเออ เออ
เอาพวกเปลวจีโอ้ไม่ทันนะครับจะหยุดบอลแต่ไม่ทัน ทางน้องน้องบัวเป็นการทุ่มลูกได้เสียโดยเบอร์แปด
รอบชิงครับอันนี้รอบชิงครับ
ดูดูทุ่มไปเป็นพื้นที่
รอบชิง พี่นัทเออ
เบอร์สี่เบอร์สี่นี่ทำประตูเมื่อวานหลายประตู
จับเออสุดยอดประตูสุดยอด
กับเบอร์สิบเอ็ด
ประตูจับประตูจับประตูจับ
ทางดูตอนนี้ทางดูบุกหนักนะครับ
ประตูจับ
ตีตื้นขึ้นมาแล้วเป็นไงโอ้โห ตัดสินใจดีมากเลยครับซุปเปอร์เซฟของทางบัวเข้าไป
ประตูจับจับจับ
แล้ว บอลมา
จับ
โอ้ยังแย่งกันชุลมุนอยู่ที่ดินแดนของทางบัวอยู่
พี่นัทพี่นัทถอยถอยถอย ประตูถอยประตู ประตูถอย
อ่า สิบเอ็ดเกี่ยวบอลกลับคืนนะครับเอ่อเกี่ยวบอลกลับคืน แล้วยังชุลมุนอยู่นะครับ ตีตื้นขึ้นมาเบอร์แปดสกัดเบอร์สี่เบอร์สิบเอ็ดดู เออสูตรหนูได้ลูกอมนะครับ
เออพี่นัทสุดยอดสุดยอด
เออ บอลไปไหนตามกันไปเป็นขโยง เออ มีวิชาหนุมานคลุกฝุ่นก็มี
เออ เออไปแล้วไปแล้ว
ตัวสต็อปเปอร์เบอร์แปดของทางดูทำหน้าที่สมบูรณ์
บัวทุ่มบัวทุ่ม
โอเคยังได้ยังได้อยู่นะครับจังหวะเดียวตัดไปเป็นการทุ่มลูกได้เสียของทางบัว
บัวทุ่มบัวทุ่ม
บัวทุ่มยาวมาทุ่มยาวมาติดเบอร์หก สิบเอ็ดดูสกัดออกมาและก็เฉาะออกมาแล้วก็กินพื้นที่นะครับเบอร์สี่เบอร์แปดควบบอลนี้ เบอร์จีโอ้ไม่สามารถที่จะ
พี่นัทสุดยอดพี่นัท
ทลายกำแพงกองหลังของทางบัวได้แต่ก็ยังพยายามนะครับตอนนี้พยายามเบอร์สี่เบอร์สี่ไม่มีจังหวะสอดไกลยิงแบบหนึ่งหนึ่งนะครับเบอร์สี่ของดูนี่อันตรายนะครับเมื่อวานทำประตูได้หลักและก็เบอร์สี่แล้ว นะครับ
พี่นัทสุดยอดสุดยอด
เบอร์สี่ ตาดูนะครับเบอร์สี่สิบสองรถถังประจันบาน
เอ้ย เฮ้ยเออพี่พี่นัทมาทุ่มมาทุ่ม้
โอ คู่จริง
อ่า พี่มาทุ่มก็ได้
คู่นี้นะครับสมศักดิ์ศรี ร่างกายก็ขนาดเท่ากันแข็งแข็งแรงมากครับ
ทุ่มไปข้างหน้า
ผ่านไปหลายนาทีแล้วยัง กระชุ่มกระชวยกันอยู่นะครับยังมีแรง แล้วก็โอ้โหเบอร์สี่
ออก
เบอร์สี่นี่ยิงอย่างหนักนะครับแต่ว่า ทางประตูของหนองบัวนะครับ สามารถดักทางได้ถูกต้อง
ออก พี่นัทตั้งเตะโอเคพอพอเยี่ยมสาดแรงๆเออ <laughs> ยัง
เด็กๆเก่งทั้งนั้นทักษะดีมาก
เฮ้ย โอ้ย super save เตะเตะแรงเตะแรงเตะ เตะ
จะเตะหรือจะทุ่มดี
เริ่มสับสน เด็กๆเริ่มสับสนคนเยอะคนเยอะเริ่มสับสน แมตช์นี้มีความหมายนะคะแมตช์นี้คือไปไปยิงเลยนะคะ
ไปไปยิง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 
โอ้ยหนองบัวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอ
ไม่ฟังเสียงแล้วนะครับเนี่ย เออ ลูกเมื่อกี้เป็นลูกออกแล้วนะครับอ่าลูกออกแล้ว
เฮ้ยไปดูไปดูไปดู
เออ นี่ โอ้โหประตูตัดสินใจดีมากนะครับทางบัวเข้ามาตะทุบ
โอ้โห
แล้วก็ทุ่มบอลให้เพื่อน จังหวะหนึ่งจังหวะสอง ทุ่มมานะครับอ่ะไม่ผ่านผู้เล่นเบอร์สิบเอ็ดสกัดเบอร์เบอร์หกอีกก็ไปเถอะโอ้โหไปแย่งกันเอง
เป็นบอลที่ดูแล้วมันมากเลยนะคะ
เอ่อลูกกระชอกออกไป
ใครไม่ได้ดูรอบนี้ไม่ได้ดูที่สนามมา
บัวบัวยัง
โอ้
บัวโอ้โหบัว
ยเสียได้โอกาส
บัวได้จังหวะยิงหลายครั้งนะครับแต่ว่าเฉียดเสา เฉียดเสา แต่ยังไงก็ยังนำประตูอยู่อุ่นๆนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
มาให้เชียร์
แล้วลูกนี้เป็นไงโอ้โห สับไก่ยิงนะครับแต่ไปโดนขาของประตู เอ่อลูกนี้ออกหลังสนามไป
ขอบประตู
การเตะลูกได้เสียจากเขตประตูของทาง
พี่นัทดูบอลด้วย
ดู
เอ
หมดเวลาในครึ่งแรกนะครับ รู้สึกว่านักกีฬานี่ยังแข็ง